สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่นะคะคือห้างเปิดใหม่ค่ะซึ่งเขาจะมาทำคลิป นะคะ อ่ะเริ่มเรื่องเลยค่ะทุกคน เอาล่ะเธอดูห้างเปิดใหม่สิอุ้ยดูตู้คีบนี้สิ ต้องไปแลกบัตรก่อนเธอ ใช่แล้วล่ะ แต่เดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะอุ้ยตุ๊กตาในตู้นี้น่ารักจังเลยอ่ะ <coughs> เอาบัตรอันนี้มาก่อน แปะเสร็จแล้วก็คีบเลย ฉันอยากได้ขนมจัง อุ๊ย นั่นไงมันได้จริงด้วยอ่ะ แต่ยังได้ไม่ได้มันปล่อยก่อนทั้งนั้น อีกรอบก็ได้ เธอเอาเลย มันจะตรงป่ะเฮ้ย โห ที่เดิมเป๊ะๆเลยอ่ะ ไม่ได้ ฉันไม่ยอมหรอก เดี๋ยวอ๋อต้องแปะอีกรอบ ไม่ตรงใช่ไหม คีบเลย เอ้า มันเป็นไรกับเครื่องเนี่ยปล่อยทุกทีเลยอ่ะ โหเธอ ก็อย่าเสียเลยอย่าสิ มาเครื่องเล่นนี้ไหม มันคือเครื่องเล่นอะไรอ่ะ รถแข่งอ่ะ เดี๋ยวฉันเปิดบัตรให้เด็กๆที่นี้ก่อน เย้เธอ แล้วก็เล่นอะไรดีอ่ะรถนี้ ไม่มีอะไรเนี่ย มันมาบังอ่ะฉันเล่นไม่ได้เลยอ่ะ หรอเธอ ใช่แล้วอ่ะ ฉันเล่นไม่ได้เลยล่ะ โอ๊ย ทำไมมันมาบังเนี่ยโอ๊ย สงสัยมันคงจะไม่อยากให้เราเล่น งั้นไปเล่นอันอื่นเถอะเธอ ฉันง่วงเนี่ยเอาง่วงแล้วจะมากับฉันทำไมอ่ะ ก็ฉันอยากมานี่แล้วฉันก็อยากนอนด้วยอ่ะ มันมีที่ไหนให้เธอนอนในห้างปะล่ะ โอ้ย อ่ะฉันยังไม่ยอมแพ้กับขนม ฉันต้องได้ให้ได้ ขี้ ไม่ได้อ่ะ ฉันตาเหล่หรือเปล่าเนี่ยฉันคีบไม่ตรงเลย เอาเธอเอาอีกรอบ <coughs> เดี๋ยวเธอก็ได้เองแหละ คีบไปเลยเอ้าไม่ได้อ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ใช่ไหมเธอ ต้องคีบให้ได้นะ โหทำไมมันไม่โดนเนี่ยฉันว่ามันโดนแล้วนะ อีกรอบอีกรอบติด โอเค รอบนี้แหละขอให้ได้เถอะนี่นั่นไง อุ้ยเอ้าเกือบแล้วอ่ะแต่อย่างน้อยก็อยู่ใกล้กล่องพอดี ง่วง แต่ก็อยากเล่น มาเธอเดี๋ยวฉันลองดูหน่อยสิ สวัสดีค่ะของพวกนี้เกี่ยวกับหนังเรื่องเฟรดดี้ทั้งหมดเลยนะคะ แว่นนี้ของมอนตี้ ส่วนลูกบอลนั้นนี่ของร็อกซี่ ส่วนโยโย่นี่ก็ของร็อกซี่ค่ะ ตอนนั้นนี่ก็ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ต่อไปอันนี้เป็นวอกกี้ทอกกี้ที่อยู่ในภาคใหม่ล่าสุดเลยค่ะ อุ๊ยเธอดูสิฉันคีบได้ด้วยขนม นี่ฉันลองกินหน่อยรสบลูเบอร์รี่ด้วย อันนี้เป็นลูกบอลของร็อกซี่แล้วก็กระดานของชิก้า <coughs> นะคะ ว้าวน่าเล่นหมดเลยอ่ะ แต่ได้ข่าวว่ามีร้านฟาสต์ฟู้ดเปิดใหม่ด้วยนะฟาสต์ฟู้ดเหรอ ใช่แล้วล่ะ เด็กๆถ้ามีอะไรจะบอกก็สอบถามฉันได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ยังเล่นไม่ได้อ่ะเธอ ก็เห็นป้ายป้านั่น <coughs> มันยังไม่ได้มันยังปรับปรุงอยู่ โถเอ้ย งั้นคีบตุ๊กตาก็ได้ อุ๊ยเธอดูเหมือนจะได้เฮ้ยเธอได้เฉยเลย จริงเหรออันนี้ฉันให้เธอ ว้าวสุดยอดเลย ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า ก็เพื่อนกันอยู่นะทางนั้นเดี๋ยวฉันคีบมั่ง <coughs> เดี๋ยวฉันคีบมั่งโอเค อยากได้ตัวไหนฉันอยากได้แมวข้างในตัวนั้นน่ะ อุ๊ยดูเหมือนเธอจะไม่ได้แมวนะ อุ๊ยได้แล้ว เธอไม่ได้มาแต่เธอได้มัชเมลโล่นี่ วันนี้ที่แลกตั๋วเหรอ ตั๋วไว้ทำอะไรล่ะ เอาไว้แลกกับของพวกนั้นไงล่ะ อ๋อเหรอ แต่ว่าฉันยังไม่รู้วิธีการเอาตั๋วเลยล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวค่อยมาตอนที่เขา ทำใหม่ดีกว่าเดิมก็ได้ตอนนี้ฉันเห็นเศษหินอยู่ตรง เครื่องเล่นที่ฉันยืนอยู่ข้างหน้านี่อยู่เลย อุ้ยเธอดูสิดูเหมือนจะได้แล้วอะ ใช่แล้วดูเหมือนจะได้นะ ดูเหมือนจะได้แต่จะได้ปะล่ะไม่รู้ล่ะอุ้ยนั่นไงได้จริงด้วย โหตัวนี้แหละที่ฉันชอบ ขนมคนละห่อเลยล่ะ ใช่ คนละห่อคนละตัวไปเลยตุ๊กตาเนี่ย ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกินร้านฟาสต์ฟู้ดกันนะใช่ใช่ใช่ไปกินกันเลย มีหลายหมวดให้เลือกมากมายเลยเหรอเธอหมวดฮาโลวีน ขนมคาวาอี้ก็มี แฮมเบอร์เกอร์คาวาอี้ก็มีหรือว่าเจ้าแบบปกติก็มี เธออยากได้อะไรเหรออ๋อใช่เหรอ แค่แฮมเบอร์เกอร์แบบลดน้ำหนักนะคะ ของฉันแบบไม่ลดอะค่ะ พอดีช่วงนี้ผอมมากเลย โอ้ยคนนี้ สองคนนี้แตกต่างกันมาก เบคอนอันนี้กินก่อน เอาขนมปังข้างล่างของเบเกอร์ใส่ก่อน ผัก แตงกวา เอ๊ะเมื่อกี้ฉันกดแตงกวาไม่ใช่เหรอ ทำไมได้มะเขือเทศ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง แล้วก็อันนี้ ไม่เอาก็ได้นะ เพราะว่าแค่นี้ก็ล้นแล้วแหละ ชีสไม่ต้องเอาหรอกเพราะว่า มันอาจจะทำให้มีไขมันก็ได้ ตรงนี้เป็นของหวานขอเป็นแบบไหนฮะ แบบลดความอ้วนนะคะ แบบไหนก็ได้ เออคนนี้ชอบลดความอ้วนจริงๆเลย แต่อันดับแรกต้องทำ <coughs> ของคนที่ ไม่ลดความอ้วนก่อน ไม่ลดความอ้วน เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่นี่ต้องทำขนมให้ผู้หญิงคนนี้ก่อน ลืมเลย แล้วก็อันนี้เป็น ขนมเหรอนี่โอ้ น่ากินชะมัดเลย เค้กที่เป็นคาวาอี้แบบไม่ลดน้ำหนัก ขอเสนอเมนู Galaxy Unicorn Burger เป็นชื่อที่แปลกมากเลยล่ะ มันจะกินได้หรือเปล่าเนี่ยแน่นอนสิเคาน์เตอร์ แต่มันควรจะกินได้หรอมั้งต่อไปขนมสำหรับคนที่ไม่ลดความอ้วน ก็ต้องเป็นอันนี้ อันนี้ไหนอันนี้ แล้วก็อันนี้ ประมาณนี้น่ากินชะมัดเลยน้ำเหรอฮะ ฉันขอเป็นน้ำกล้วยค่ะ ฉันขอเป็น อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ถ้าอยากคีบก็คีบได้เลยค่ะ คีบก็ได้เหรอ อุ้ย น่ารักจังเลย สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นสินค้าของตัวเรา ร้านเราเลยนะคะ สินค้าของร้าน นี่เหรอคะ โหเป็นร้านเปิดใหม่จริงๆด้วยล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอลองคีบก่อนนะคะ ฉันต้องได้ให้ได้เลยตุ๊กตาแมวตัวนี้ เบ่งสักหน่อย เอาเลย โห แค่กระดึบนิดเดียวอ่ะ ขอเถอะ ขอเถอะ ขอเถอะนะ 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 ต้องได้ให้ได้ ต้องได้ให้ได้ โอ้ไม่ได้อ่ะ รอหน่อยสิ อีกอันหนึ่งได้ไหม โอ้ยไม่เห็นได้เลยอ่ะ ทางนั้น อ่ะลองดูตรง ทางนั้นฉันเอาเป็น อันนี้ก็ได้ เฮ้ย มันเป็นเพชรนี่ ว้าว เพชรสีม่วงในตำนานนี่ เขาไปหาได้ไงเนี่ย โห เพชรอันนี้หายากจริงๆด้วย สมชื่อเลยล่ะ ดูสิ ฉันได้แร่เพชรมาด้วยล่ะ เพชรหายากที่สุดในตำนานเลย ว้าว ขอสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย